ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 4 นะคะ บันทึกว่าส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดา อย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะแต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้ก็คือเรื่องของบิดาที่ดีนะคะ จะต้องมีลักษณะอย่างไร ประการที่1ก็คือว่าไม่ยั่วยุบุตรให้เกิดโทสะก็คือว่าไม่ใช้อารมณ์ในการสั่งสอนลูกของตนนะคะ แล้วก็ในประการที่2แต่ว่าบิดาที่ดีเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูบุตรของตนด้วยการสั่งสอนแล้วก็เตือนสติตามหลักการพระวจนะของพระเจ้า เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดสำหรับลูกของคุณ ในประการที่3บิดาที่ดีจะต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าในครอบครัวของตน ไม่เพียงแต่ลูกของคุณจะได้ดี แต่ทั้งครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขด้วยนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่มาหนุนจิตชูใจเราในฐานะของบางคนที่ได้เป็นบิดาแล้วก็มีลูก ขอให้เขาเป็นบิดาที่ดีในทัศนะของพระเจ้า อบรมสั่งสอนดูแลบุตรด้วยพระวจนะที่มาจากพระองค์ไม่ยั่วยุให้มีโทสะแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตในครอบครัว ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรให้ทุกๆครอบครัว ไม่ว่าจะในฐานะของการเป็นบิดาหรือว่าฐานะของการเป็นบุตรให้ได้มีความสุขตามพระวจนะของพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ